โหทุกคนผมอยากเติมเกม My Hero Academia จังเลยแต่ไม่รู้จะเติมยังไง เราไม่ต้องเติมเองอีกต่อไปครับทุกคน เพราะเรามีเพจเติมเกมยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับทุกคนก็ปลอดภัยรวดเร็วทันใจเหมือนเติมเองเลยนะครับ แถมนะครับถ้าคุณไปเติมกับยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับถูกลงอีกต่างหากนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับทางเพจยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับรับเติมเกมมือถือทุกประเภทนะครับแล้วก็มี My Hero Academia Ultra Impact ด้วยนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าเดิมด้วยสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะฮะก็รับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK ด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้แล้วนะครับผมเนี่ยจะมาแนะนำครับเพื่อนๆสำหรับตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันแบบผมลองใช้แล้วนะยังแบบไม่ได้ใช้ไปไกลมากนะครับแล้วก็ได้ลองเล่นประมาณ สองสาม ตาแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแชร์ตัวนี้เพื่อนๆได้รู้นะหรือบางคนเนี่ยได้ดูคลิป tier list ที่ผมสร้างไว้นะครับก็ตัวนี้จัดระดับเป็นตัวที่โหดมากๆเลยนะใน tier list นะครับ อ่ะ อยากรู้ไหมครับเพื่อนๆว่าตัวอะไรน่าจะเห็นปกคลิปกันไปแล้วนะทุกคนก็เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็น พี วี พี หรือเอาไปลงพวกเนี่ยฮะ เอาไปลง วี อี นะครับก็โหดเหมือนกันนะครับตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อ่าอย่างที่บอกน่าจะเห็นกันไปแล้ว <laughs> สำหรับตัวละครนะฮะเออผมขอแจ้งอีกอย่างให้ทราบแล้วกันสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อรหัสนะครับอ่าหรือว่าอยากจะสนใจที่จะ brief สั่งตัวละครที่เราอยากได้นะครับเช่นคุณลูกค้าเนี่ยสั่งผมมานะครับว่าอยากได้โทโดโรกิฟ้านะครับกับโมโมะกับบาคุโกแดงอะไรอย่างงี้ก็ลองทักมาได้ที่แฟนเพจเลยครับเครดิตเพียบนะครับผมการันตีความปลอดภัยนะเพราะว่าผมขายไปยี่สิบกว่า ไอ ดี แล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับแฟนเพจ PLUEMSTEAK นะหรือว่าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อผ่าน ไลน์ ก็ได้นะครับทุกคนก็ แอดไลน์นะครับ บี ยู เอ็น สี่ แปดแปด เจ็ด เจ็ด นะครับเดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลไว้ตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครแบบอยากสนใจซื้อ ไอ ดี อ่ะแล้วแบบกลัวแบบไปซื้อที่อื่นแล้วแบบโดนโกงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะเพราะฉะนั้นสั่งซื้อกับผมได้นะครับทุกคน อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะก็คือตัวนี้ครับ นี่เลยนะฮะ เหมือนเดอะฮักเลยเออเหมือนไลเนอร์ใครเคยดูไททันนะผมว่าตัวนี้ คล้ายๆคลึงกับไลเนอร์เลยนะทุกคนโอ้โหไททันเกราะ นะ โอเคตัวนี้นะครับเป็นตัวละครเอ่อ SR นะครับเป็นเพียงระดับ SR เท่านั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับใครเนี่ยไม่มีนะหรือว่าอยากได้เนี่ยก็ต้องทำการเขาเรียกว่าอะไรเปิดหานะครับเปิดหาตัวนี้เนาะ อ่ะ มาดู skill กันนะครับท่านผู้ชม skill ตัวนี้เลยนะครับมา ulti ของเขานะครับสร้างความเสียหายนะครับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ศัตรูตัวเดียวนะครับโอกาสต่ำที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเลือดออกเป็นเวลาสาม turn เนี่ยเพิ่มพลังให้ตัวละครสามสิบเนี่ยเป็นเวลาสาม turn ด้วยกันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับ มาดู skill ถัดมาครับทุกคน นี่ สร้างความเสียหายนะครับ สองร้อย แก่ คู่ต่อสู้ตัวเดียวเนาะ แล้วก็เพิ่มพลังให้ตัวละครเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม turn นะครับ เวลา cooldown ที่ สี่ turn ด้วยกันนะครับ มันเป็น skill ทุบอะนะครับ น่าจะเคยเห็นนะนะครับ จาก พี วี พี เขาก็ใช้เยอะนะ มาเป็นตัว สี่ ตัว ห้า อะไรเงี้ย แนะนำว่าเป็นตัว ห้า เลยดีกว่า เออ ส่วนใหญ่เป็นตัว ห้า นะครับทุกคน อ่ะ มาดู skill ถัดมานะครับ ให้ความสามารถตัวละครนะครับ อ่า เป็น aggro นะครับ เป็นเวลา สอง turn ยังลดความเสียหายต่อตัวละคร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สอง turn ด้วยกันนะครับ cooldown อยู่ที่ หก turn นะครับ skill นี้ มาดู skill เอ่อ skill ติดตัวนะครับ skill ติดตัวนะ Battle Mania นะครับทุกคน ก็ skill นี้เนี่ยจะสร้าง barrier ให้กับตัวละครเนี้ย ซึ่งจะยกเลิกการโจมตี สอง ครั้งนะครับทุกคน เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นเนี่ยยังเพิ่มการโจมตี critical ของตัวละคร ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกการโจมตี critical ที่ได้รับสูงสุดถึง ห้า ครั้งนะครับ โอ้โห คือส่วนใหญ่ตัวนี้จะตีไม่ค่อยโดนนะ เวลาอีกฝั่งมาเนี่ย พอเวลามันลงสนามมานะครับ มันก็จะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างดีนะ ตรงหลบการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับ อ่ะ มาดูในส่วนสุดท้ายครับ auto skill เนี่ยเพิ่มพลังของตัวละคร ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทุกการโจมตีที่ได้รับสูงสุดถึง ห้า ครั้งนะ โอเค หลักๆแล้วนะ ตัวนี้เอาไว้ปั้นลงทุกอย่างได้เลยนะ ผมมองนะครับทุกคน อืม หลักๆ อ่า มันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ muscular อะไรสักอย่างนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ อ่า เนี่ย muscular นะ อ่า ชื่อนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนาะ เพื่อนๆอยากให้ผมเนี่ยรีวิว SR ตัวไหน หรือว่าสนใจกำลัง SR ตัวไหนเนี่ยก็ทักแฟนเพจ PLUEMSTEAK มาได้เนาะ หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครอยากซื้อรหัสนะ ก็ add ไลน์นะครับ หรือว่าทักแฟนเพจ Facebook PLUEMSTEAK GAME MOBILE นะครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่รับคลิปรับฟังคลิปนี้จนจบนะ พอดีเพิ่งตื่นนะ อาจจะพูดแบบติดขัดก็ขออภัยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ